สวัสดีครับทุกๆคน อี้ Chinese Master มาพบกับท่านครับ วันนี้ถ้าเราจะมาคุยถึงเรื่องตัวเลขนับ1ถึง10 เป็นภาษาอังกฤษ หลายๆท่านคงบอกว่าโอ้ไม่ยาก อย่างเช่น one two three four five six seven eight nine ten ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเป็นภาษาจีนกลางล่ะ one ก็คือ e ออกเสียงว่า e e นะครับ two two สอง two ออกเสียงว่า r ออกเสียงว่า r r ต่อไป three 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 ออกเสียงว่า san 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 ต่อไป four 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 ออกเสียงว่า四四四ต่อไป five five ออกเสียงว่าอูอูอูถัดไปนะครับ six six ออกเสียงว่า六六六ถัดมาครับ seven seven ออกเสียงว่า七七ถัดมาครับ eight eight ออกเสียงว่าปะปะปะถัดมาครับ nine nine ออกเสียงว่า九九九ถัดไป ten ten ออกเสียงว่า十十十เห็นไหมครับว่ามีบางตัวที่เราต้องใช้ความสามารถในการออกเสียงสักนิดหนึ่งอย่างเช่นคำว่า r จะเป็นการม้วนลิ้นหรือห่อลิ้นนะครับ r 2 r 2ถัดมาครับคำว่า十十十คือ10十คือ10นะครับ ภาษาจีนฝึกง่ายๆ ฝึกวันละนิดนะครับ ออกเสียง一二三四五六七八九十อีกครั้งหนึ่งครับ一二三四五六七八九十แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าภาษาจีนนับเลข แล้วพบกันใหม่ครับ再见บ๊ายบาย